อะไรยังไงตำนานแคเมอรูนเชียร์บาเลอบาย้ายไปที่หงแดงลิเวอร์พูลให้จงได้ เอาแล้วไหวแน่นะวิเมื่อสล็อตไร้สามแข้งลิเวอร์พูลก่อนจะบุกเยือน พี เอส จี ในศึก ยู ซี แอล สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมนัดแรกในครั้งนี้ อะไรยังไงไม่ใช่งานง่ายเมื่อเมอร์สันชี้ชัดผลการแข่งขันลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเปแอสเชในศึกทางด้านของแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ อะไรยังไงเปิดสถิตินะผมมามาดาวิชรีเทียบกับอลีสซง เบ็คเกอร์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่ง บรัชนาชูทางอดีตผู้เล่นทีมชาติแคเมอรูนมั่นใจเลยนะว่าทางด้านของคาร์ลอสบาร์บากองกลางตัวรับของไบรตันสเปคลงตัวกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลหากว่าต้องโยกย้ายในครั้งต่อไปในครั้งนี้ โดยสถานการณ์ที่แอนฟิลด์มีผู้เล่นเบอร์หกในใจเฮดโค้ชอาร์เน่ สล็อตแค่ไบรอันการาเฟชเบิร์ตและก็วาตารุเอนโดดังนั้นศิษย์พี่หมอผีจึงเห็นนะว่าหากว่าแข้งสเปียร์รายนี้โยกสู่ทางด้านของฝั่งอาร์แอนฟิลด์จริงจะเบียดลงได้ในครั้งนี้สำหรับผมมองว่าทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลคือสโมสรนะฮะที่เหมาะเจาะกับน้องมันที่สุดแล้วก็กรณีเปิดปากผ่านแอฟริกาฟุชไม่ได้พูดเพราะว่าเวลานี้เขาคือจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าหนึ่งในทีมที่ว่าดีที่สุดของยุโรปในครั้งนี้หรอกนะซึ่งระบบของอาร์เน่ สล็อตต่างหากที่ลงตัวกับเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมาก หงแดงเองชอบเล่นเกมรุกเพรสชิ่งและก็โต้กลับเร็วเรายังคงทราบดีนะว่าสโมสรนั้นเชื่อใจแข้งหนุ่มและก็เปิดโอกาสทางด้านของให้พวกเขาต้องรับผิดชอบโดยกับทางด้านของฝั่งเชลซีแล้วไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นช้อยที่ดีทีมพัฒนาขึ้นในปีที่ผ่านมายังคงตามล้าหลังนะฮะกับลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอล และผมคิดว่าบาเดบาเองควรจะเล่นให้กับทางด้านของหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษนะฮะเขาคนนี้พร้อมแล้วที่ผ่านมานั้นเขาทำงานหนักมาอยู่เสมอผลงานจำนวน ยี่สิบแปด เกมในฤดูกาลนี้ทำไป สาม ประตู สอง แอสซิสต์สัญญามีจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ราคาประเมินแพงถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อะไรยังไงไหวแน่จริงๆนะเมื่ออาร์เน่ สล็อตจะไร้สามแข้งลิเวอร์พูลนะฮะก่อนที่จะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกโดยงานนี้ทางด้านของทางอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ไร้สามแข้งหงแดงลิเวอร์พูลก่อนจะบุกไปเยือนเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกในค่ำคืนวันพรุ่งนี้เวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยทั้งนี้ก่อนเกมดังกล่าวหงแดงลิเวอร์พูลจะไม่มีสามนักเตะอย่างคอนเนอร์แบชรีแบ็คขวาชาวไอร์แลนด์เหนือโจโกเมสกองหลังชาวอังกฤษและก็ไทเลอร์เมอร์ตันกองกลางชาวอังกฤษในเกมที่ทีมบุกรังปรักเดอะแพงแต่ว่ากระนั้นอาจจะไม่กระทบมากมายนักเพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวหลักในครั้งนี้ สำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลกรุยทางสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ฐานะแชมป์กลุ่มรอบลีกเฟสด้วยการมี ยี่สิบเอ็ด แต้มจากการลงสนาม แปด นัด ส่วนเจ้าถิ่น เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะ จบอันดับที่ สิบห้า ก่อนจะไปเพลย์ออฟ เอาชนะทางด้านของเบรนอาเบรส สอง นัดด้วยสกอร์ สิบต่อศูนย์ ในครั้งนี้ อาร์ยังไงพอลเมอร์สันกูรูลูกหนังคนดังออกมาวิเคราะห์รูปเกมรวมไปถึงผลการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลในเกมบุกเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกในค่ำคืนวันพุธ ห้า มีนาคมนี้ โดยอดีตดาวเตะอาร์เซนอลชี้ว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลที่แม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจบด้วยการเป็นจ่าฝูงในรอบแรกจะไม่สามารถบุกไปคว้าชัยในครั้งนี้ออกมาได้อย่างแน่นอนนะ โดยผมมองยังไม่เห็นภาพเลยว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ในเกมนี้พวกเขาจะกลับออกมาด้วยผลเสมอในครั้งนี้ โดยมันจะเป็นเกมที่สามารถตัดสินกันในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก หากว่ามีทีมไหนหลุดฟอร์ม มันจะเป็นเกมที่ดี และทั้งสองทีมสามารถคว้าโอกาสเพื่อทำลายอีกฝ่ายได้ในครั้งนี้ เรานั้นเคยเห็น เปแอสเช ในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาทำได้มากถึง สี่ ประตูในช่วงครึ่งหลัง เราได้เห็นลิเวอร์พูลเอาชนะหลายทีมมาแล้ว แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นเกมเกมนี้ โดยทีมจากฝรั่งเศสเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนของพวกเขาเล่นกันเป็นทีมไม่หวังจะพึ่งแข้งดาวดังเพียงแค่คนเดียวอีกต่อไป แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าเกมจะกลับมาเล่นในแอนฟิลด์มันจะแตกต่างกันออกไป พอลเมอร์สันก็จะแสดงความคิดเห็นให้ฟังในครั้งนี้ อาร์ยังไงเปิดสถิติจอร์จี้มาบาดาวินชรีนาว่าที่ในประตูคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าที่ปัจจุบันนั้นจะเฝ้าเสาอยู่กับทางด้านของบาเลเซียเมื่อเทียบกับอเล็กซงเบเกอร์และก็เควินเคเรเฮอร์สองนายประตูที่เฝ้าเสากับทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้ โดยจอร์จี้มาบาดาวินชีนะฮะงานนี้ก็บอกได้เลยนะว่าลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นาที เซฟต่อ เก้าสิบ นาทีอยู่ที่ สองจุดห้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์การเซฟ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ครั้ง คลีนชีท ห้า ครั้ง สะบัดบอลต่อ เก้าสิบ นาทีอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นอลิสซง เบเกอร์เกมทั้งหมดลงเล่น ยี่สิบ เกม จำนวนนาที หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นาที เซฟต่อ เก้าสิบ นาทีคือ สองจุดสี่ ครั้ง เปอร์เซ็นต์การเซฟ เจ็ดสิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ คลีนชีท แปด ครั้ง สะบัดบอลต่อ เก้าสิบ นาทีคือ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ ต่อมาก็จะเป็นเควิน เคอร์เรเฮอร์ ลงเล่นทั้งหมดเกม แปด เกมนะฮะ จำนวนนาทีก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ นาที เซฟต่อ เก้าสิบ นาทีก็คือ สาม ครั้ง เปอร์เซ็นต์การเซฟ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ คลีนชีท สาม ครั้ง สะบัดบอลต่อ เก้าสิบ นาทีคือ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ หากยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้แสดงความมั่นใจเต็มเปี่ยมก่อนที่เกมแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกจะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยการระบุเลยนะว่าหงส์แดงเองนั้นจะแสดงให้ชาวโลกได้เห็นถึงศักยภาพในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลถูกจับฉลากให้โคจรมาต่อกรกับ เปแอสเช ในถ้วยหูใบใหญ่ในรอบ สิบหก ทีม โดยที่หงแดงจะเป็นฝ่ายบุกไปเล่นที่เมืองน้ำหอมก่อน ในวันพุธนี้ และเป็นครั้งแรกทั้งสองทีมที่จะบู๊กันในรายการนี้นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ฐานะทีมแชมป์รอบลีกเฟสที่ไร้พ่าย ฟานไดได้ประกาศชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะแสดงให้ชาวโลกได้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการหาทีมที่ชนะผ่านเข้าสู่รอบควอเตอร์ไฟนอลไปบู๊กับทางด้านของแอสตันวิลล่าหรือไม่ก็คลับบรูชโดยมันจะเป็นเกมที่ดีผมคาดเอาไว้แล้ว ไว้อย่างนั้นจากฟอร์มการเล่นของพวกเขา ผมคิดว่าพวกเขาจะเล่นได้ดีในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดกับทางด้านของบรัชก่อนกองหลังดัชได้เอ่ยนะฮะวันที่สามมีนาคม มันจะเป็นเกมที่ยากแต่คุณต้องการการแข่งขันรายการนี้ และผมก็เฝ้ารอมัน ก่อนหน้านั้นเราก็จะใช้เวลากับครอบครัวของเรา และก็ใช้โอกาสกับลูกๆของเรา รวมทั้งวิเคราะห์ถึง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยใช้แน่นอนในศึกแชมเปี้ยนลีกเป็นอีกระดับหนึ่ง และก็เรานั้นจะเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ได้ และก็ไม่มีเวลานะฮะสำหรับทางด้านของอความผิดพลาดในเกมที่เลวร้าย โดยงานนี้มีสองเกมให้ผ่านเข้ารอบนะฮะ และเราเองนั้นต้องการเกมที่ดี เพื่อที่เรานั้นสมควรจะเข้ารอบในครั้งนี้ แต่ว่าคุณเองก็ต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ คุณต้องทำทุกอย่างเต็มกำลังเพื่อชนะในเกมเกมนี้ มันเป็นสิ่งที่เราพยายาม แต่ว่าเราเองนั้นตระหนักดีในครั้งนี้เช่นเดียวกัน เราก็จะหวังว่าพวกเขาที่ปารีสจากนั้นก็จะกลับมาที่แอนฟิลด์ โดยมันก็จะเป็นสองคืนนะฮะที่คุณต้องการจะโชว์ฟอร์ม และคุณต้องการจะแสดงให้โลกในครั้งนี้ได้เห็นในครั้งนี้นะ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวพร้อมเพิ่มค่าแรงให้กับคณะของคอนเดอร์แบตเตอรี่แบ็คขวาอนาคตไกลมากถึง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้สัญญาฉบับใหม่ ห้า ปี โดยแบตเตอรี่ดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเตรียมที่จะขยับมาเป็นขุนพลตัวจริงของสโมสรในช่วงซีซั่นหน้าอย่างเต็มตัวเนื่องจากว่าคาดกันว่าเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประกันหลังทีมชาติอังกฤษจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงซีซั่นหน้าโดยต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกพร้อมจับเด็กปั้นในวัยสิบปีรายนี้ต่อสัญญาอีก ห้า ปี โดยที่เตรียมจ่ายค่าแรงให้กับแบตเตอรี่เพิ่มอีก หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดเผยของ เดอะซัน เมื่อวันที่ สาม มีนาคม โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่าปัจจุบันแบตเตอรี่รับค่าแรงจากเรดแบ็กชีนสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือราว สี่ร้อยสี่สิบ บาท จากที่เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อ สิบห้า เดือนก่อน ซึ่งจะจบลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของสื่อจอมแฉเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลจะขยายสัญญากับแบตเตอรี่เพิ่มอีก ห้า ปี โดยมีผลตั้งแต่ช่วงซีซั่นหน้าไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เชื่อว่าทางด้านของแบ็คขวาชาวไอริชได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นเป็นปีละสัปดาห์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราว สามจุดสาม ล้านบาท โดยทั้งสองฝ่ายน่าจะตกลงกันได้ก่อนจะจบสิ้นซีซั่นนี้ในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ